ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ปเป็นเวลายุติอัตนาการครึ่งก็ปเป็นเวลาที่บรรดาทจานพุทธบริษัทใกล้จนหลับบางท่านอาจจะง่วงแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ง่วงโดยการฟังธรรมะตอนนี้ถือว่าเป็นธรรมะก่อนหลับไม่ใช่ธรรมะก่อนนอน ถ้าหลายหลายท่านอาจจะนอนแล้วในการให้ฟังธรรมะตอนนี้ไม่ได้หวังว่าจะต้องบังคับให้ท่านหลายตั้งอกตั้งใจฟังจนกว่าจะจบมีความประสง์อย่างเดียวคือว่าก่อนจะหลับให้จิตหลับอยู่ในกำลังของธรรมในลมของธรรมะทะ้นได้ฟังไปฟังไปท่านเพลินไปเพลินไปท่านจะหลับก็จะจะดึงเอาไว้ปล่อยให้หลับไปเลย ถ้าต่ดบใดที่หลับกําลังฟังทำอยู่ถ้า,าว่าจิตไม่เป็นฌานมันจะไม่หลับถ้าจิตสงบสง่ายเขาต้องฌานจะจัดหลับทันทีถ้ากําลังหลับลงไปเวลานี้ถือว่าจิตทรงฌานในธรรมะที่ฟังอยู่นี้ตลอดเวลาตื่นเป็นการฌานหลับอี่ชั่วโมงก็ถือว่าทรงฌานทรงฌานธรัมะสมองเป็นการได้กาไรมาก สำหรับวันนี้ก็อยคุยับบรรดา่ันพุทธบริษัทเราคุยก็ถึงสังโยชนิสประการแต่คงจะไม่ครบสิบอ้สังโยชนิสประการนี้มันก็ยาวอยู่แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงสังโยชน์การที่ขยตัดสังโยชน์นั้นต้องอาศัยกำลังกำลังทรงฌานที่ก่อนทำจิตให้เป็นฌานวิธีทำจิตให้เป็นฌานก็มีอะไรไม่ยาก นั่นคือพยายามระงรับปีวอนห้าตีวอนห้านี่ถ้าเรายังไม่เป็น,าารปนพระอรหันต์ตัดไม่ได้เด็ดขาดเม่ยังตัดไม่ได้ต้องตัดเป็นขั้นเป็นตอนไปแตได้ว่าจะสามารถระงรับให้มันหยุดชั่วคราวได้ในความระหว่างนี้ระงรับชั่วคราวโดวยไม่คิดทั้งมันเลยวิธีระงรับก็หมายที่ว่าไม่คิดั้งมันก็คือหนึ่งการมาชันทะ อารมณ์ที่พอใจในกามารมณ์ในระหว่างเพศตรงกันข้ามขณะที่ฟังเสียงธรรมะอยู่นี่เราก็ไม่คิดถึงมันเสียสองอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธความเยบาดเวลานี้เราตั้งใจฟังธรรมแล้วก็ไม่ไม่คิดถึงมันเสียสามอารมณ์คือความง่วงตั้งใจฟังธรรม ม่ให้มีความเรื่องเข้ามาผสมแต่มันจะเคลื่อนผู้จิตละเอียดเป็นฌานปล่อยมันมันจะหลับปล่อยมันแต่ไม่ห้ามหลับแล้วก็สี่อารมณ์พุ่งสั้นนอกเหนือไปจากเท่าคำที่ได้ยินอยู่มันเป็นคำแนะนำจากสกมุดพระบรมครูคือเป็นคำสอนพระเจ้าท่านอาตมาเป็นเพียงผู้นำเอามาพูดเท่านั้นแล้วก็ฟัองอยู่เฉพาะในสิ่นี้อารมณ์พุ่งสั้นมันก็ไม่มี แล้วก็ห้าความสงสัยในความดีก็อ,องค์สมเด็จะสมมาทธเจ้าและผลของการปฏิบัติไม่มีสำหรับเราเรามีความมั่นใจว่าทำใดออที่องค์สมเด็จะสมมาทธเจ้าทรงแนะนําเราทําแล้วทุกรยการเท่าที่สามารถจะทําได้และผลน,นั้นจะต้องมีกับเราแนะ่อย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ยอมลงอบายภูมคือรักษารมของพระโสดาบันไว้ให้ได้ตามที่กล่าวมาแล้วแต่สถานการณ์ก่อน ถ้าหากว่าบรรดาสาวกพระองค์สมบัติปจนาวรทุกท่านเวลานี้ตั้งใจฟังเสียงโดยไม่นึกแรลรมห้าปไปการอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าเรางับนิวรนได้นิวรนกับปฐมฌานเป็นข้าศึกกันขนะใดที่ใจเราไม่พึิกนึกถึงนิวรนขนาดนั้นเป็นฌานเป็นปฐมฌานกําลังพอในได้อของควาดี ตอนนั้นไปก็ต้องพยายามดูกําลังใจยองสมเด็จพานเสียสให้ไว้ว่าจะเป็นพระอดียเจ้าได้ต้องสรงกําลังใจอีกสิบอย่างนั่นคือบรารมีสิบบรารมีสิบหมายถึงกําลังใจหนึ่งถ้าบรารมีเราเพรา้อมในการให้หรือยังจิตเราคิดเราจะให้ทานมีอยู่หรือเปล่า สองสิน,นบรารมีเราควบคุมสินได้ดีหรือเปล่าสิ่น,นี้ต้องควบกำหนดสิบด้วยนะอย่าทิ้งกำหนดสิบเพราะเป็นธรรมที่มีความละเอียดมากสามารถส่งผลทันิพพานสามเมตธรรมบรารมีนั่นก็คือว่าเราสามารถระงับมิวรได้จัดว่าเป็นกำลังใจขั้นตนเพื่อเจ้าเข้าไปหาผลิตภัณฑ์ ท่านกอาจ้นายพยายามทำลายสังโยชนินต์ไปตามกำลังที่เราจะทำได้สปัญญาบาร,รมียอมรับผือความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสังสอนให้ปัญญาพิจารณาว่าเวลานี้ควรจะทำยังไงและห้าวิญญาบาร,รมีให้ความเพียรบุกบังข้าไว้เราม่ยอมท้อถอยหกอันติบาร,รมีความอดทน อดกลั้นต่ออุปสรรคที่จะเข้ามาไม่ความต้องต่อสู้กันไม่ยอมถอยหลังเจ็ดสัจจบาร,รมีตั้งใจไว้อย่างไรทําอย่างนั้นแปดอธิษฐา,านบาร,รมีทรงกําลังใจให้คงที่เราเกือตายคราวนี้เราจะไปนิพพานตั้งใจไว้ก้าเมตตาบาร,รมีทำหน้าตายิยา้มแย้มจังใสเป็นคนใจดีต่อสังคมและบุคคลทุกประเภท ลาสศิอุเบกขาบรมีวางเฉยต่อรอมที่เราไม่ชอบใจแล้วก็เฉยต่อร่างกายที่มันจะพังมันจะเสื่อมทาตามใจมันบรมีทั้งสิบรการนี้ต้องทบทวนไปเสมอว่าเสียงไหนที่เราบกบ้างเกิดขึ้นมาแต่เช้าทบทวนบรมีสิบว่าวันนี้บรมีทั้งสุดราการเราต้องทบทวนไม่ใหม่ๆมันก็เผอบ้างตาดบังเป็นของธรรมดา ค่อยๆทาไปนานๆอ,อารมณ์ก็จะเกิดความชินเมื่อความชินเกิดขึ้นบารมีสิบประการก็จะท่งตัวเมื่อบารมีสิบประการท่งตัวแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากเพราะว่ากําลังบารมีทั้งสิบประการจะสนับนให้เราเป็นพระอริยเจ้าแต่นั้ขอโทษเถอะอย่าเมาความเป็นพระอริยะ เราถือว่าเราเดินและปฏิบัติตามพระอริยเจ้าจะเป็นหรือไม่เป็นก็ช่างแต่ต้องยึดให้ทรงตัวสังนยอดสบิบรการที่จะพูดในวันนี้องพูดไม่จบก็จะก่าวไว้ในคืนพรุ่งนี้เป็นธรรมะก่อนหลับก็ไม่เรียกว่าธรรมะก่อนนอนเพราะบางท่านก็จะนอนไปแล้วก็สารพุ่งขึ้งแล้วนี่พระเจ้า,จาเพื่อกันมาทั้งวันทํางานทุกอย่าง พระก็คนจะ่ภูมิใจที่มีชาวบ้านเขาบอกว่าพระวัดน,นี้มีความมั่นคงจริงๆขยันหมั่นเพียรสมเกลียวกันมากงานทุกอย่างช่วยกันได้ดีไม่มีใครรังเกียจใครเป็นที่เตื้มใจขบรรดาประชาชนส่วนใหญ่ที่พูดนี่วัสท2ันา5 2 6เขาเห็นพระทำงานกันทุกอย่างน้ำท่วมไม่มีพระไหนรังเกียจใคร น่าจะภูมิใจในความดีของท่านท่านมีทั้งวิทยาบารมีมีทั้งขันติบารมีมีทั้งสัจจะบารมีแมริทฐานบารมีมีปัญญาบารมีถ้าวกามีเมตตาบารมีมีเวขาบารมีทานนั้นบารมีก็มีคืออุทิศร่างกายกำลังกายกำลังปัญญาสีนบารมีรักษาสิ่งคขบพ้นในธรรมบารมีคือไม่ปล่อยให้นิวรณ์เขาครอบงำใจ แตาความดีประเภทนี้คนจะภูมิใจในตนเองที่จะบ่านเข้าชมเองแล้วไม่ได้ประกาศให้เขาชมก็รามาพูดให้ฟังหลายคนตอนนี้จะมาพูดถึงสังโยชน์สิบเรืการคือหนึ่งสกา,ากายติทิฐิสกายยะทิฐิที่แท้ตรงกําลังจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามาเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ที่สัปตยสาบลีเดี่ยวันราผมขอใช้สัพรางกายง่ายดีแล้วว่านี่เป็นกําลังของพระอรหันต์ถ้ากําลังเม่โสดาบันกับพระสกิทาคามีจะมีความเข้าใจได้เพียงว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายถ้ากําลังพระนาคามีในร่างกายนี้โศกปกรกรังเกียดในร่างกายเบื่อหน่ายในร่างกายตัดกรรมฉปันทระเด็กขาด เฉพาะสก,กายยติฐิกขต้องมีความเข้าใจถ้าไปคิดว่าจะต้องตัดมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ของเราก็เลยไม่มีใครทากันพอร,รูตร้ตัวว่าทําไม่ได้ไม่เกินไปดูกําลังใจของเราว่าแค่ไหนกันแน่เวลานี้เรายังถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแล้วทราบว่ามันจะตายใช้ได้นี่เป็นกําลังเขามาโสดาบ,บันพระสิทธาคามี แต่ความดีสูงกว่านั้นเจริญกายยกตานรุ่น,นกปกรรมฐานกัาวสุะกรรมฐานจนทั่งมีหัวร่างกายนี่มีสภาพสรกโสกโครงหน้าเกลียลลายสุนัขเน่าเรื่องเน่ามาคล้อที่คอมีความนังียดขนาดนี้ไม่ต้องการร่างกายของเราและไม่ต้องการร่างกายของคนอื่นความกำนัดยินดีใไม่ร่างกายไม่มีอ,นนองการร่าของพระนานาคามี ถ้าในที่สุดตัวรา่างกายนี้มันจะเปลี่ยนธาตุสี่ที่ขึ้นมาปรอบเป็นเรื่องร่างที่อาศัยเจ้เคราวมันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่เราไม่ช้ามันก็พังตามสาภาพของมันมันจะพังเมื่อไร,รก็เป็นเรื่องของมันอย่างนี้เป็นอรต้าอ,อราหันนี่เป็นสัญญาข้อตนสัญญาข้อทีอ่ส,ญญงอ,สองที่กิจฉา เราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ระพไทธเจ้ากล่าวว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ความจริงเราเห็นชัดมันก็ไม่มีแะรแก่มีความป่วยไข้ม่สบายเข้ามากระทบกระทั่งทําลายความสุขเราก็เห็นการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจให้เกิดความปุกเราก็เห็น แล้วการทัดทติจากของรักของชอบใจเป็นปใจใัจจัยเกิดความทุกข์เราก็พบความตายจะเข้ามาถึงบุคคลใดอาการความทุกข์หนักมันเกิดขึ้นเราก็เห็นการประกอบตายงานทุกอย่างเป็นเหตุแห่งความทุกข์เนื้อย,ยากมันเป็นทุกข์เราก็เห็นทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ตายแล้วแบกไปไม่ได้เราก็ทราบ ร่างกายเป็นที่รักอย่างยิ่งทั้งชายและหญิงรักร่างกายยิ่งกว่าอย่างอื่นตายแล้วก็ไปไว้ได้แล้วก็รู้คือสำเร็จพระบรมครูทรงจัดและทําความดีตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์บ้างไปบยน,นุทรมบ้างปณนิพานบ้างเราก็ทราบทราบเพราะว่าพวกเราได้มโนวิธิทั้งหมดแล้ว จุดต,ต่างๆนี่เราพบเราสามารถไปเที่ยวไปถึงได้แล้วก็ไม่มีอะไรสงสัยกำลังใจถึงแต็มคนที่สร้างความชั่วเราเคยสร้างความชั่วมาแล้วในอดีตเราก็ใช้กำลังปกบเปนวาสารมิาฉาอยหลังลงไปเราเคยตกนรกกลุ่มไหนบ้างเป็นเปิดเป็นือกกายเป็นสติฉันมากี่ครั้งเราก็สาบ กำลังปุกเพนิวาสามวิญานช่วยมากในเรื่องนี้ท่าน,นสาวกข้อองสมเด็จพระจินสีจึงมีความมั่นใจในความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมละของพระอริสโสดจิตใจเคารพเดินให้มั่นคงไม่กล้าไม่คนพระททรัตนตรัยเช่นเดียวกัรท่านสุภปาปพุทธกุติ คือไม่ยอมกล่าวแม้จะวาจาว,ว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพราสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ที่พระอินทัดลองสอบกาลังใจของท่านแม้แต่พูดเฉยๆก็ไม่ยอมพูดให้เมื่อราไม่นคงอย่างนี้แต่ความจริงทุกท่านที่กําลังฟังอยู่เวลานี้ทุกคนมีความดีเข้าถึงแก่นตามที่พระพุทธเจ้าต้องการแล้ว ไปอย่ลืมพยายามตัดความชั่วคืออุปกิเลสให้สิ้นไปจากใจรักษาสเกิจความดีเลือกความดีกระพี้ความดีมดกันของความดียู่สมบัติพจนีทรงตัดวระนุทมปริการสรถ้าไม่เข้าใจไปดูเทพอธิบายทุมปริการสร ตอนนั้นบันพิกยังกำลังปล่อยมากเสียงจะไม่เคาะแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะไป่ต้องการเสียงเพื่ต้องการทำกันก็แล้วกันรักษาความดีขั้นต้นไว้ครบท้นถึงแก่นความจริงท่านนงหลายน่าจะทรงตัวได้ดีถ้ากันคือว่าการไปทุตข์กุยยันก็ดีปุกเพนิวาสามตุยยันก็ดีตุตัปะปยาตุยยันก็ดี เจตุรย,ยากนการรู้ติดคนอื่นก็ดีภกเวาวาสัญยานันรสชาติอติตังสยานอนาคตาตังสยานปัจจุปนััณยานยะถากมุตายานคือแนะนำไปแล้วทุกอย่างท่านก็สัมผัสมันแล้วก็ใช่ใช่ใ้ค่องตัวถ้าเป็นอย่างนี้เอาการทั้งหลายเหล่านี้ช่วย การสงสัยใคนคนพระรพระัตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจ้าไม่มีสำหรับเราเป็นการตัดสัญน์ตัวที่สองได้แบบสบายต่อไปก็ศีลพ,พปตปรามาตการลุกคําศีลไม่รักษาศีลจริงจังพลาดดังพลาดมากกว่าปฏิบัติอย่างนี้สาวกองค์สมเด็จพระบรมโลกนาทุกคน มีความเข้าใจดีแล้วว่าการและเมื่อสินมีความพุกขนาดไหนใช้ปุพยีวาสานุสยานิะเจตข้อนเราเคยลงนรกต้องการละเมิดศสินมากี่วาระมีทพุกขนาดไหนแับการพรมายขนาดไหนพ้นจากนารกมาเป็นเปรต้นจะเปรตมาเป็นสรกายพ้นจากสรกายมาเป็นสติขัน คนไม่จากสัตว์ประามาเป็นคนโทษละเมิดสิ่งข้อที่หนึ่งเป็นคนอายุสั้นท่านตายมีโรคภัยไข้เจ็บโรคก,กนดโทษละเมิดสิ่งข้อที่สองทรัพย์สมบัติจะพินาศด้วยไฟบ้าง้วยน้ำบ้าง้วยลมบ้างโดยการาโกลโกนขจรรักบ้างโทษละเมิดสิ่งข้อที่สามคนในปกครองเลือดด่อนดนว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟัง คือไม่เชื่อกังเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์การละเมิดสิ้ข้อดีสี่วาจาพูดดีสนดีไม่มีใครัวเชื่อเราก็มีทุกข์การละเมิดสิ้นข้อดีห้ามาเป็นคนแล้วนะเป็นโรคปวดหัวบ่อยบ่อยบ้างเป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้างการละเมิดสิ้นนอกจากจะตกนรก เป็นเปรตเป็นสรการเป็นสติฉันมาเป็นคนยังไม่เป็นทุกข์อีกต้องพบกับความยากจนเข็นใจรัดรัพต่อินาศไปน้ำตัไฟลมเป็นต้นนี่บรรดาจราพุทธศาสนาีกชนที่กำลังฟังอยู่นี้ทุกคนก็ฝึกปุกเพนินวาสาานันติญาณได้แล้วตาลี่องค์สำเนาพระบุติแพ่วตองการใครอยากจรู้บุคคลตัวอย่าง ว่าที่เกิดมานี่ดีแล,ล้วเลวสุขแ้วทุกข์รวยหรือจนมีวาสนาบารมีมากหรือน้อยก็ใช้จุดตูปปาฏิยานดูกำลังของเขาว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนทําบุญอะไรไว้เป็นจุดตูปปาฏิายานด้วยทีตามพยายามโดยใช้กำาไปเวลานั้นแล้วก็สา เขาก็ตายแล้วไปไหนไปตรงนรกไปเป็นเปรตสุรกายสติฉันเป็นคนเป็นทวนาแลวผมปานิพันใช้กําลังจุดูปปาติญาณหรือว่าอนนาคตสิยานเอาเป็นจุดูปปาัติญาณจะรู้ตายแล้วนะมอไปเราก็จะเห็นแล้วไม่อย่างนั้นใช้กําลังของมโนยิธิติดตามไปถึงที่เลยอย่างนี้เราก็จะทราบชัด เป็นนวัาก,การละเมิดอสินเป็นของไม่ดีเราทราบเรื่องของเราการปฏิบัติตามกำลังของสินให้ประโยชน์อย่างไงเกิดเป็นสตทวดาสเป็นชั้นไหน,นสวรรค์ชั้นไหนติดรงชาญได้เกิดเป็นพรหมชั้นไหนมาเกิดเป็นมนุษย์มีความสุขสํมรารขนาดไหนหมายความเป็นคนดีเป็นคนรวยมีวาสนาบรารมี อย่างนี้ด้วยกาลังข้อสิงควบคุมกําลังข้อชานควบคุมเราก็ทราบได้วยกําลังปกเพนิวาสารุติยานเป็น,นั่งศีรัปจะปรามาตการลูกครามสิงก็ไม่น่าจะมีสําหรับอาจาพระธรรมศทสรที่กําลังรับฟังเพราะว่าทุกคนทราบดีมีปกม,มีปกเพนิวาสานุติยานอันนี้ก็ดีแล้วเป็นกําไรของเรา และกำลังเท่านี้ท้าเรียกว่าเป็นกําลังของระโสดาบันคือตัดสัโญญาณไดสามฉะนั้นขบาดาทั้งบริษัทและสายกาลังใจนี้ไว้ให้ดีแก่ส่วนที่มีความสําคัญนั่นก็คือว่าจงคิดว่าร่างกายนี้ตายเมื่อไรร่างกายที่เป็นปัจจัยเรื่องความทุกอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราอีก นั่นคือเราต้องการพิพันอันนี้เป็นสัญญากสามคัมภพรโสดาบันจะลืมลว่าโสดาบันนี่ยังแต่งงานแล้วก็ยังมีการเจ็บกันป่วยมีบางคนตําหิชาวบ้านเคยได้ยินมาเจริญกรรมฐาทนแล้วเจริญสมาธิวิปัสศนาแล้วยังอย่าแต่งงานอีกอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของเขา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงหา้ามถ้าเราจะต้องทําอะไรล้วก็ถือพระพุทธเจ้าคําสอนพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญอย่าไปฟังเสียงชาวบ้านในเชาวบ้านนี่ก็บอกเทวดาไม่มีเนี่ยเราพบเทวดามาแล้วก็ไม่มีเราพบพรมาแล้ว,มมลวนิพพานศูนย์เราพบนิพพานมาแล้วเราจะไปฟังพวกปทัตปรรม ที่พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงสอนมีความหมายสร้างความเข้าใจเอาเองอันนี้ไม่เป็นผลแล้าก็จงอย่าไปตาาําหนิเขาเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกมีกําลังใจไม่เสมอััพระพุทธเจ้ากล่าวถึงกําลังใจของคนในโลกมีอยู่สี่ชั้นหนึ่งอุคติตันอยู่มีบารมีเต็มแล้วก็มีความฉลาดมาก ฟังคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพูทมีพระพายเจ้าแค่หัวข,ข้อก็สามารถบรรลุมรรคผลได้สองวิปปิปันอยู่พวกนี้มีบารมีเต็มแต่ปัญญาช้าไปนิดหนึ่งพระเจ้าฟังธรรมะแค่วหัข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะเข้าใจสามารถบรรลุมรรคผลได้ เนยะบุคคลประเภทนี้ตกปล้ำกันหน่อยเข้าถึงไตรสนาคมได้ถ้าจะเป็นพระอดิยเจ้าก็ต้องจำกันนานนี้ก็ยังสามารถงได้ยังเป็นคนดีได้อีกพวกหนึ่งคือผู้ประทับประมาคนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงสอนเพราะพวกนี้มีมิจฉาทิฐิมีความเห็นผิดทำลายความดีอยู่เสมอ เขามาจากอบายภูมิเขาจะต้องกลับไปอบายภูมิใหม่ฉะนั้นคําสั่งสอนเขาองค์สนับไปจมใจที่ยืนยันไว้ว่าเทวดามีเขาจะบอกว่าไม่มีคนตายแล้วมีสภาพยังไม่สูญเขาจะบอกว่าสูญนี่พวกนี้เป็นพวกประทับประมะปล่อยเขาไปตามสภาพของเขาพวกเราอย่าสนใจเรื่องความกำลังใจของพระโสดาบันเราทราบ อนนี้ตังโยธาสามก็ยังเป็นกําลังใจของพระสีธาคามีพระสีธาคามีนี่มีกําลังความดีสูงก็ไปหน่อยละเอียดอีกนิดหน,นึ่งหนึ่งปียามกลายราคะความรักในระหว่างเพศออกจากใจปัญญาเริ่มสูงขึ้นเห็นว่าร,ร่างกายของคนมันเต็มได้วยความสุขปกโสโครกและไม่มีการทรงตัว ยังไม่เริ่มมีความหน่ยายแต่หน่ายไม่เด็ดขายเือมันเท่าความรักเยุวิทยาในความรักให้น้อยลงด้วยสุภกรรมฐาน,านกับกายยงกตาโน,นสติคือมีสุภกรรมฐาน,านด้วยมีกายยงกตาโนสติโดยที่ว่าร่างกายนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกอารมณ์นี้ยังเกิดเื่องคลายในความรักยังไม่ต,ตัดด็ดขาด แลกลายในความโลกคือมีจากคา,านติกรรมฐานประจําใจที่เรียกว่าทานบาบรมีและความกายความหลงมีใจจิตคิดตันโลกนี้มีสภาพไม่เที่ยงคนละสัตว์มีสภาพไม่เที่ยงเรื่องความว่าพยายามใช้กําลังใจอากกิกัญญาเตนาชานให้มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ คนก็ดีใส่ก็ดีตายหมดวัตถุธาตุทั้งหลายที่จะสร้างมาแข็งแรงเท่าไรในสุดก็พังหมดเช่นเดียวกันถ้าเราใช้กำลังใจว่าอย่างนี้นั้นกิเลสทั้งสามรายการและทั้งสิบรายการนี้นจะสลายตัวได้เร็วจงคิดไว้เสมอว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นสัตว์กดเท่าไรตายหมดเท่านั้น พระตุธาต์ม่มีความแข็งแรงสําคัญในที่สุดมันก็พังเราก็ไม่ต้องการโลกที่ไม่มีความจีดังอย่างยืนนี้ต่อไปเทวโลกแลกะพามโลกใช้ยปุปเพนิวาสันปิายานเคยเป็นเทวดาและพรมมาแล้วก็อยู่ไม่ได้นานเราไม่ต้องการอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานอรรรดาท่านพรทธบริชัาทุกท,ท่านเวลาที่จะพูดเนว่าพอดีจะเวลาแล้ว แต่คงจะไม่ครบสามสิบนาทีดีก็ช่างเถอะก็ขอลาบรรดาสาวกพระองค์พระเอกพระปฏิัติแก้วเป็นอย่างนี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒน,นามคนสมบูรณ์คุณผลจงมีแด่บรรดา่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี